ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำปี 2564 นะครับ เป็นการทำนายสำหรับผู้ที่เกิดในปีชวดนะครับ ผู้ที่เกิดในปีชวดจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับปีนี้ ปี 2564 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยสำหรับผู้ที่เกิดปีชวดเนี่ย เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งเฉยอยู่แล้วนะครับนะ ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยขยันทำมาหากินดีนะครับ ชอบเดินทางไปทุกๆที่นะ มีความกล้าหาญที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ในกิจการงานต่างๆอยู่เรื่อยๆ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีนี้ สำหรับท่านที่เกิดปีชวดเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เบื้องต้นเราจะทำการจับ 12 ใบก่อนนะ ดูพื้นดวงกันก่อน สำหรับท่านที่เกิดปีชวดนะครับ ในใบตำแหน่งของวาสนาเนี่ย ได้เป็นพระวิษณุกรรมนะครับ นะ ปีนี้จะวุ่นวายกับในเรื่องของการวิ่งเต้นทำมาหากินมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้เริ่มต้นสร้างหรือทำอะไรใหม่ๆนะครับ ลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจเกี่ยวข้องกับที่บ้าน หรือว่า มีการปรับปรุงเกี่ยวกับที่บ้านด้วยก็ได้นะครับนะ วิ่งเต้นหาเงินหาทองเพื่อที่จะมาใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกกับหลาน หรือว่าคนเฒ่าคนแก่ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ชีวิตณปีนี้อาจจะพัวพันเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่า คนที่สูงอายุเราอาจจะต้องดูแลหรือว่าทำงานเป็นทีมอย่างนี้ด้วยก็ได้นะครับ ในเรื่องของการเงินต้องบอกว่า มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะดีนะครับนะ เพียงแต่ว่า เราหาเงินหาทองมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยหนุมานที่อยู่ในตำแหน่งบ้านช่อง ผมมองว่าในเรื่องของบ้านนะอาจจะมีในเรื่องของการที่จะต้องปรับปรุง หรือว่าในเรื่องของการสร้างครอบครัว เริ่มต้นใหม่ๆนะครับนะ การเงินยังมั่นคงอยู่นะสบายๆชิวๆนะสำหรับปีนี้ แต่อาจจะแอบมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับลูกกับหลาน หรือว่าบริวารจะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ คุณจะวุ่นวายในเรื่องของการบริหารการ manage ต่างๆอ่ะซึ่งโดยส่วนมากคุณจะประหยัดมัธยัสถ์บริหารการเงินได้ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาอย่างที่คุณคาดไม่ถึงอยู่บ้างนะครับ จะเข้ามาแบบปุบปุบปับปับซึ่งมันจะจวนตัวแล้วก็ ถามว่าสามารถผ่านไปได้ไหมผมว่าก็สามารถผ่านไปได้ดีนะครับนะแล้วก็การเงินมันดีอ่ะมันเป็นไพ่แบบสบายๆอะไรยังไงก็ได้แต่ว่าโดยทั่วไปผมมองว่าการเงินของคุณในปีนี้เนี่ยไม่เดือดร้อนอะไรนะแต่อาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ญาติมิตรพี่น้องอยู่บ้างนะหรือว่าถ้าเกิดคนที่เขามาขอความช่วยเหลือคุณเนี่ยผมมองว่าคุณก็จะช่วยเหลือเขาแล้วก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะช่วยญาติมิตรพี่น้องเราอ่ะให้เขาดียิ่งขึ้นแต่ในตัวคุณสำหรับปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสบายสบายนะครับนะมีเกณฑ์ที่ว่าจะลงทุนทำอะไรทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักหรือว่าเกี่ยวข้องกับที่บ้านหรือว่าเกี่ยวข้องกับครอบครัวก็ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณจะบริหารการเงินได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับถ้าเกิดไปลงทุนทำอะไรแล้วเกี่ยวกับครอบครัวจะบริหารค่อนข้างที่จะยาก นะมันอาจจะเป็นสเกลที่เติบโตหรือใหญ่ขึ้นด้วยก็ได้นะครับมันเลยทำให้คุณบริหารค่อนข้างที่จะยากกว่าเดิมนะแต่ก็ยังผ่านไปได้ด้วยดีฮะมีเกณฑ์ที่ว่าจะใช้เงินใช้ทองเกี่ยวกับลูกกับหลานด้วยก็ได้แล้วก็ถ้าเกิดบอกว่าท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับผมมองว่าคุณจะได้โชคได้ลาภจากบุตรและบริวารนะครับจากเด็กเนี่ยมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้จากเด็กหรือว่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ด้วยก็ได้นะตรงนี้มีเกณฑ์ได้อยู่ต้องบอกว่ามันเป็นปีที่ดีสำหรับคุณเลยในเรื่องของโชคลาภ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับนะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะครับช่วยเหลือในเรื่องของการลงทุนต่างๆกับคู่ครองคนรักก็คุยกันไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพียงแต่ว่าท่านใดที่ยังไม่มีคู่ครองเนี่ยปีนี้จะมีเสน่ห์ดีนะคนเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะแต่ด้วยความที่ว่า ถ้าเกิดท่านใดเป็นผู้ชายเนี่ยผมมองว่าออกจากเจ้าชู้ไปสักนิดนึงนะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับส่วนท่านผู้หญิงก็ควรดูคนที่เข้ามาให้นานๆนะครับมันเหมือนกับว่าคุณจะได้เจอคนที่เข้ามาเกี้ยวพาราสีพูดจาดีกับเราฮะแล้วอาจจะเผลอไผลไปได้แต่ว่าก็ยังเป็นไปในทางที่ดีนะคุณจะมีความสุขครับนะมีความสุขในช่วงแรกๆมันอาจจะไม่ได้นานมากจนเกินไปแต่ว่าจากไพ่อ่ะมันก็ยังดีอยู่นะครับนะแล้วก็ปัญหาของปีนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ manage ฮะการบริหารการจัดการต่างๆคุณจะบริหารคนกับเงินได้ลำบากแต่ไพ่ใบนี้มันบอกว่าลำบากแต่ว่าการเงินของเรามันสบายๆถ้าบอกว่าลำบากผมมองว่าเป็นลำบากในเรื่องของการที่ว่าวิตกกังวลเกี่ยวกับญาติมิตรพี่น้องแค่นั้นเองนะครับนะตัวคุณต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของความสบายติดความสบายมากจนเกินไปนะครับอย่าติดสบายมากจนเกินไปการงานยังไปได้เรื่อยๆฮะไม่หวือหวาเท่าที่ควรมันเป็นการงานที่จะต้องประคับประคองไปทรงๆฮะแต่ว่าถ้าเกิดทำเป็นทีมหรือว่าติดต่อประสานงานเจรจาอะไรเนี่ยผมมองว่าก็จะสำเร็จหมดในทุกๆทางนะครับที่จะมีความวิตกกังวลจะเป็นแค่กับญาติมิตรพี่น้องเท่านั้นเองนอกนั้นเป็นไพ่ที่ดีทั้งหมดนะพระพิฆเนศที่อยู่ในตำแหน่งโรคภัยพิบัติเนี่ยต้องบอกว่า ใบนี้เนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของการกินอาหารในเรื่องของความอ้วนโรคอ้วนต่างๆนะครับกินทุกอย่างตามใจปากมากจนเกินไปนะครับไขมันอาจจะเกินทำให้มีปัญหาในเรื่องของโรคอ้วนได้ถ้าคนไหนมีคู่ครองหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นคบกันใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องคุยกันให้ดีนะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นมีเกณฑ์ที่ว่าจะมีโอกาสที่ประสบปัญหาในเรื่องของความรักแต่โดยรวมองค์โดยรวมผมมองว่าปีนี้ก็ยังเป็นปีที่ดีของคุณนะครับนะประมาณสักเดือนที่4เนี่ยอาจจะมีเรื่องให้ทุกข์ใจเกี่ยวกับญาติมิตรพี่น้องเข้ามาได้ครับในเรื่องของเงินเงินทองทองในเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ดูแลกันไปฮะนะครับคุณจะทำไปได้ดีนะปีนี้จะเป็นปีที่เริ่มคิดริเริ่มทำอะไรใหม่ๆลงทุนทำอะไรใหม่ๆก็ยังทำไปได้ฮะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้หวือหวาเท่าที่ควรนะมันจะดีมากกว่าที่คุณคิดประมาณสัก2เลเวลประมาณนี้ละกันนะแล้วก็ตัวคุณอย่าติดความสะดวกสบายมากจนเกินไปแล้วก็ในเรื่องของความวิตกกังวลอาจจะวิตกกังวลว่าญาติมิตรพี่น้องเนี่ยติดความสะดวกสบายขี้เกียจไปบ้างด้วยก็ได้นะแล้วก็ติดการสัมมาเลเทเมาอ่ะมันเลยทำให้คุณวิตกกังวลกับเขามากพอสมควรแต่ถ้าพูดถึงตัวของคุณเองสำหรับท่านที่เกิดปีชวดเนี่ยยังไงก็สบายฮะไปได้เรื่อยๆนะครับนะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกกับหลานหรือว่าเกี่ยวกับ ที่อยู่อาศัยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับพยายามวิ่งเต้นหาเงินมาใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆฮะแต่ก็ยังสบายๆอยู่ถ้าเกิดท่านใดรู้จักประหยัดมัธยัสถ์นะครับนะหรือว่าจะไปลงทุนทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับสำหรับปีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่างานเราเงินเราเป็นอย่างไรบ้างความรักเจาะลงไปว่ามีเรื่องอะไรที่จะต้องกังวลบ้างไหมนะครับสำหรับปีนี้ในเรื่องของการเงินต้องบอกว่า ให้ขยันทำมาหากินนะครับขยันทำมาหากินนะมันจะได้เงินได้ทองตามจากความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่นะแล้วคุณก็จะมีความสุขดีฮะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่หาเช้ากินค่ำอ่ะก็บางทีก็อย่าติดความสะดวกสบายมากจนเกินไปแล้วก็อย่าเสพสุขมากจนเกินไปอ่ะใช้จ่ายตามอำเภอใจมากจนเกินไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนเกินตัวมันก็อาจจะทำให้คุณมีหนี้มีสินเพิ่มพูนขึ้นมาด้วยก็ได้นะครับนะใช้จ่ายอย่าพยายามอย่าใช้จ่ายเกินตัวจนเกินไปนะครับนะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงินไปซื้อความสุขสบายมากจนเกินไปด้วยก็ได้ถ้าเกิดใช้เงินจนเกินตัวไปผมมองว่า คุณจะมีหนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหามาได้เท่าไหร่ควรรู้จักเก็บออมไว้บ้างแล้วก็ใช้ตามที่มันควรที่จะเป็นนะครับคุณก็จะมีความสุขไปตลอดทั้งปีฮะอย่าใช้เงินจนเกินตัวจนเกินไปนะครับนะสำหรับผู้ที่เกิดปีชวด ในเรื่องของการงานต้องบอกว่ามีลูกค้าเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะหรือว่ามองเล็งเป้าหมายอะไรไว้เนี่ยก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะปีนี้การงานค่อนข้างที่จะมั่นคงนะมีความมั่นคงแล้วก็ ท่านใดที่จะทำธุรกิจต่างๆผมมองว่าทำได้เลยนะครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับที่บ้านหรือว่าเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินต่างๆนะจะเป็นไปตามที่คุณต้องการปีนี้ในเรื่องของการงานต้องบอกว่ารุ่งเรืองเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณคาดคิดไว้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะติดต่อประสานงานต่างๆอะไรใดๆเนี่ยผมมองว่ายังไงคุณก็ตัดสินใจให้เต็มที่นะจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีงานอาจจะมีปัญหาเข้ามาอยู่บ้างแต่มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับนะอยากจะให้ลดในเรื่องของความมั่นใจในตนเองลงสักนิดนึงแล้วก็ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างปีนี้มันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีความผิดพลาดจากความเชื่อมั่น ความมั่นใจในตนเองจนเกินไปด้วยก็ได้ยังไงปีนี้ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับสำหรับในเรื่องของการงาน นะดีมากเลยไพ่ในเรื่องของการงานแอบอิจฉาคนปีชวดนิดๆนะครับว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีฮะในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างความรักดีฮะพระนางเบญจกัลยาณีนะครับคุณมองโลกในแง่ดีนะท่านใดที่ยังไม่มีคนเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่า คุณก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยคุณยังลังเลไม่แน่ไม่นอนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยๆนะครับปีนี้เป็นปีที่มีเสน่ห์ดีฮะส่วนท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้วต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่รักจริงฮะเวลารักใครรักมากจนลุ่มหลงนะครับนะชอบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของบางทีเนี่ยก็ดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเบื่อคุณก็จะแสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่าฉันเบื่อคุณแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณยังรักกันอยู่คุณก็จะเพิ่มความหวานนะครับพาไปเที่ยวพาไปเขาเรียกว่าไงอ่ะดูแลเป็นอย่างดีอ่ะนะครับนะแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณเหมือนกับว่าคุณชอบคนที่ไม่ค่อยถือตัวเท่าไหร่นะครับซื่อสัตย์และให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็จะเหมาะสมกันดีนะแต่ก็ต้องระมัดระวังไว้นะเพราะว่าคุณมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอๆเนี่ยในไพ่ตอนที่เปิดมาในตำแหน่งคู่ครองคนรักเนี่ยมันเหมือนกับว่าอยากจะให้คบกันไปให้นานๆก่อนดูกันไปนานๆก่อนที่จะตกลงปรงใจหรือว่าทำอะไรที่มันเกินเลยกันไปเนี่ยผมมองว่าดูกันไปให้นานกว่านี้นะครับนะให้นานมากกว่าสัก3 เดือนอย่างเงี้ยผมมองว่าก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีปีนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ฮะ คนที่ยังไม่มีคู่ก็มีโอกาสที่จะมีคู่นะเพราะว่าปีนี้เนี่ยพระนางสุรสวดีมาเนี่ยยังไงก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับต้องบอกว่าความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะโรแมนติกนะครับนะอยากจะใกล้ชิดกับคู่ครองนะครับไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการหึงหวงขี้น้อยใจการแฝงงอนเรียกร้องความสนใจ จากคู่ครองคนรักสูงจนเกินไปนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่มีเสน่ห์ดีฮะแต่ว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการหึงหวงอยู่บ้างนะครับประสบความสำเร็จดีฮะ โอ้คนปีชวดเจริญรุ่งเรืองมากคนปีชวดดวงดีมากเลยนะครับสำหรับปีนี้ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะครับเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างสุขภาพให้ระมัดระวังในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลเกี่ยวกับคู่ครองคนรักนะครับ นะความเครียดความวิตกกังวลเกี่ยวกับคู่ครองคนรักแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับโดยเฉพาะไตและกระเพาะปัสสาวะนอกจากนี้เนี่ยสุภาพสตรีต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของเวลามีเพศสัมพันธ์หรือว่าเวลามีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวข้องกับภายในเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยให้ระมัดระวังไว้ให้ดีนะครับเกี่ยวข้องกับมดลูกเกี่ยวข้องกับปีกมดลูกนะครับ ควรระมัดระวังไว้ให้ดีครับสำหรับปีนี้สำหรับท่านผู้ชายต้องบอกว่าก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับระบบขับถ่ายเกี่ยวกับระบบภายในช่องท้องของเรานะครับดูแลให้ดีจะไป ทำอะไรเพื่อที่จะเสริมดวงดีนะครับสำหรับปีนี้ทำอะไรเพื่อที่จะเสริมดวงดีไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับนะกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับไปนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะแล้วก็ อย่าเครียดจนเกินไปฮะไปกราบไหว้พระราหูด้วยก็ได้นะครับนะเวลาจะทำอะไรอยากจะให้ตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับนะแล้วก็ศึกษาในธุรกิจที่จะทำให้ดีหรือว่าศึกษาในสิ่งที่คุณทำให้ดีนะอย่าเครียดหรือว่าวิตกกังวลมากจนเกินไปแล้วก็ถ้าเกิดไปไหว้หรือว่าไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยท่านก็จะช่วยในเรื่องของปัญหาต่างๆนะครับสิ่งที่คุณเครียดอยู่ท่านก็จะช่วยให้คุณรู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็สามารถผ่านพ้นปันไปได้ด้วยดีเพียงแต่ว่าคุณจะต้องพยายามด้วยนะตรงนี้เนี่ย จะบอกว่าไปบูชาแล้วมันจะดีอย่างเดียวไม่ได้คุณก็ต้องปฏิบัติด้วยปฏิบัติของผมในที่นี้เป็นในเรื่องของการที่ว่าแน่วแน่กับความตั้งใจที่คุณมีนะครับพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่ว่าจะให้มันไปถึงเป้าหมายที่คุณมีไว้อย่าล้มเลิกนะครับถ้าเกิดเจอปัญหาต่างๆคุณก็ควรที่จะศึกษาให้มากขึ้นนะครับพยายามแก้ไขมันให้เป็นอย่างดีนะศึกษาเพิ่มเติมเรียนรู้กับมันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันมีปัญหาอยู่แล้วนะครับต้องพยายามช่วยเหลือตัวเองนะโอเคนั่นก็ประมาณนี้นะครับบูชาท้าวเวสสุวรรณกับราหูอาจจะมีพญานาคหรือว่า พญานาคก็ได้นะครับมีพญานาคก็ได้นะบูชาเอาใหม่ นะครับ จะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรดีนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับพระราหูหรือว่าจะเป็นพญานาคก็ได้นะครับจะช่วยให้คุณ สมหวังตามที่คุณตั้งใจละกันเพียงแต่ว่ามันยังมีปัญหาอยู่บ้างซึ่งตรงนี้เนี่ยควรจะต้องเรียนรู้และพยายามศึกษาเพิ่มเติมอ่ะมันจะผ่านไปได้นะอาจจะเครียดไปบ้างมีความวิตกกังวลไปบ้างแต่ก็ต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้มันประสบความสำเร็จแหละผมมองว่าถ้าเกิดคุณตั้งมั่นเชื่อมั่นเนี่ยมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีฮะนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับนะแล้วถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์กันลงมาได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับปีนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นปีที่ดีสำหรับคนปีชวดนะครับนะเป็นปีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดปีชวดเนี่ยปีนี้อุดมสมบูรณ์ดีฮะต้องบอกว่าท่านใดที่ชอบในเรื่องของการลงทุนชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเนี่ย ให้ซื้อให้เขาเรียกให้ซื้อให้จะบอกว่าให้ซื้อได้ไหมเนี่ยต้องบอกว่าท่านจะมีโชคมีลาภจากบุตรบริวารหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ได้นะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นคนเฒ่าคนแก่อย่างเงี้ยก็ต้องประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าจะซื้ออะไรจับเงินจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะลงทุนอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปทั้งหมดแต่เพียงแต่ว่าพอเวลาคุณได้เงินได้ทองมาแล้วเนี่ยคุณจะต้องบริหารหรือว่าลงทุนอะไรไปแล้วเนี่ยคุณจะต้องบริหารหรือจัดการให้ดีมันเป็นในเรื่องของการ manage การบริหารจัดการต่างๆนะครับจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแล้วก็เวลาทำงานอย่าทำงานคนเดียวนะพยายามทำงานที่เป็นทีมนะคุณจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับพยายามอย่าทำอะไรที่ทำด้วยตัวคนเดียวอย่าคิดคนเดียวนะครับนะมันจะทำให้คุณกลุ้มใจเปล่าๆพยายามหาที่ปรึกษานะครับมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีฮะสำหรับปีนี้ตอนเปิดเรื่องงานต้องบอกว่าดีมากฮะเรื่องความรักก็ดีนะครับยังไงปีนี้ก็เป็นปีทองสำหรับคุณนะครับผู้ที่เกิดในปีชวดโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ